สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรายังอยู่กันที่ การใช้งานวิทยุสื่อสาร i-com V เก้าสิบ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ เปลี่ยนไฟหน้าปัดนะครับ หรือไฟหน้าจอของเจ้าวิทยุสื่อสาร i-com V เก้าสิบ รุ่นนี้นะครับนะ ซึ่งไฟหน้าปัดเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนได้ประมาณสามสี สามสี วิธีการจะเป็นยังไง เรามาติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกก็เปิดเครื่องนะครับ
Power on.
ต่อไปให้กด ปุ่ม F ครับ ปุ่มฟังก์ชันนะ
Menu.
มันจะให้เราเลือกเมนู นะครับ จากนั้น จากนั้น ให้เราไปเลื่อน ลูกศรขึ้นลง นะจะอยู่ตรงนี้ นะ เลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงก็ได้
Scan. Priority transmit. Vox.
ไปเมนูที่แปดนะครับ
Power. Squelch. Mode. Set auto. Light. Display. Color.
อ่า Light Color จะอยู่ตรงนี้นะครับ หมายเลขเมนู เมนูที่แปดนะ ถ้าใครมีเครื่องอยู่ก็ถ้าถ้าดูจากเครื่องจะเห็นชัดกว่านะครับ อ่าดูจากตรง หน้าจอคลิปนี้ก็ จะไม่ค่อยเห็นนะ
Menu. Display. Color.
นะครับ จากนั้นให้เรากด F ครับ
Enter. Purple.
ลูกศรมันจะเลื่อนลงมานะครับ จากแถวบนจะเลื่อนลงมาแถวล่าง ปุ่มที่เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะมันจะเลื่อนลงมาเป็นบรรทัดที่สอง จากนั้นให้เรากดลูกศร
Blue.
นะเลื่อนขึ้นลง เห็นไหมครับ
Orange.
นี่
Purple. Blue.
นะสีน้ำเงินนะครับ blue color
Orange.
orange color
Purple.
นะ
Blue.
ถ้าเราอยากได้สีน้ำเงิน ก็กด F ครับ
Enter.
อ่ากด F หนึ่งทีเพื่อเป็นการยืนยัน นะครับว่าเราเลือก สีน้ำเงิน หลังจากนี้ถ้าเราทำอะไรกับเครื่องเนาะไม่ว่าจะเป็นกดปุ่ม
One. Two.
ตั้งค่าอะไรก็ตาม ไฟหน้าจอมันจะเป็นสีน้ำเงิน ตามที่เราเลือกไว้นะครับ นะ และถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอีกนะเปลี่ยนเป็นสีส้มหรือสีอื่นๆบ้าง ก็ทำเหมือนเดิมครับ กดปุ่ม F ครับ
Menu.
ไปเมนูที่แปด
Display. Color.
เมนูที่แปดแล้วก็กด F อีกทีหนึ่ง
Enter. Blue.
นะครับลูกศรเลื่อนลงมา แล้วก็กดตรงนี้นะครับ
Orange.
Purple.
เนี่ย
Blue.
เลื่อนเลือกสี
Orange.
อ่าถ้าเราเอาสีส้มกด F
Enter.
ยืนยัน เท่านี้นะครับ
Enter. One. Two.
ไฟหน้าปัด ก็จะเป็นตามที่เราเลือกไว้หรือยืนยันไว้นั่นเอง เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนไฟหน้าจอของเจ้าวิทยุสื่อสาร i-com V เก้าสิบ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ